สวัสดีค่ะ มาพบกับ The Best Friend Tarot ห้าสิบหก นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นของสาวกรุ๊ปเลือดโอนะคะ สาวกรุ๊ปเลือดโอมีความต้องการในการครอบครองนะคะ แล้วก็มีความพยายามค่อนข้างจะสูงมากๆในเรื่องความรักนะคะ แต่ว่าอารมณ์ของคุณนะคะ ค่อนข้างจะขึ้นขึ้นลงลงเนาะ แล้วก็เป็นคนทำอะไรที่แบบกระเปิบกระปาบอะค่ะ แบบไม่ค่อยจะเรียบร้อยสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเวลาคุณอยู่ต่อหน้าแฟนอะคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่ต้องดูดีแล้วก็ perfect เอาไว้ก่อน ก็คือพยายามทำตัวน่ารัก แล้วก็มีความเป็นผู้หญิงนั่นเอง แล้วก็ทุ่มเทสุดๆเลยในความรักนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เพื่อนชายที่คุณต้องการก็คือจะเป็นคนที่เก็บมุกแบบเดียวกันกับคุณ คือขำอะ ขำแล้วก็ตลกอะ แล้วก็จริตตรงกันกับคุณอะ ถูกคอมาก ขำง่าย หัวเราะแบบเต็มที่ คือแบบหัวเราะแบบไม่เฟกอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นคนที่จะต้องสามารถแชร์ค่าอาหารกับคุณได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนผู้ชายที่แบบจะทำให้คุณอะรู้สึกผ่อนคลายค่ะ เนี่ยแหละค่ะ คือเพื่อนชายแบบสาวกรุ๊ปโอที่คุณต้องการนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติด